สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทาง เอ่อลาวสตาร์นะคะทุกท่านวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะวันพุธ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นนะทุกคน เจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะทุกท่านค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะก่อนอื่นนะคะทุกคนไปดูวันที่หกนะพี่น้อง ออกปองขาดใจเหมือนเดิมนะคะทุกคนตัวเลขหลายตัวใจว่าแล้วนะคะทุกคนค่ะ ห้าเก้าสี่หนึ่งแปดให้เด่นห้าและสี่นะคะทุกคนค่ะ ห้าเก้าจะจับให้เด้อพี่น้องจะเสียดายสถิติตัวเลขเนาะค่ะทุกคนใจพูดอยู่เนาะทุกคนเมื่อวานนี้สี่เก้าเก้าสี่นะคะ ไหลเลข ความเป็นไปได้วันที่ห้าไหลมาเก้าอีกต่างหากนะทุกคนไหลมาสี่เก้าเก้าสี่นะคะจับให้แต่ห้าเก้านะมาเลขกระจกของสี่คือเก้าทุกคน มือสิมือสิเขา มือสิเขากับเขาง่ายพี่น้องมือสิหลุดก็หลุดง่ายเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดใดแน่บ่เนาะค่ะเนาะห้าเก้าสี่หนึ่งแปดนะคะเด่นมาแปดเนาะน่าจะได้วิ่งลูดกันอยู่เนาะทุกคน เอาทำใจเอาค่ะพี่น้องค่ะแอดมินก็จับเข้าจับหลุดเนาะพี่น้องเนาะถ้า ถ้าอยากตามกันต่อก็ตามถ้าบ่ตามก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะทุกคนค่ะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดใจก็บ่ได้จับคู่เข้าซื้อมือเด้พี่น้อง บางมือใจก็จับเข้าบางมือใจก็จับเข้าป่านะคะทุกคน มันน่าเข้านะทุกคนเมื่อวานนะคะ เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะมาต่อวันที่เจ็ดนะคะวันที่เจ็ดนะคะได้เด่นมาอยู่ที่เจ็ดกับหกนะทุกคน อ่าเลขที่เลขวันที่หกมีความเป็นไปได้ที่จะไหลต่อมาวันที่เจ็ดมีเก้ามีสี่มีหนึ่งมีแปดนะคะมีเก้ามีสี่มีหนึ่งมีแปดแต่ว่าเจ็ดกับหกตัวเด่นไม่ได้ติดมานะคะทุกท่าน แต่เวลาจะจับคู่ก็มีติดบ้างบางคู่นะคะเรามาดูค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะหกค่ะหกเจ็ดเจ็ดหก หกเก้าเก้าหก หกสี่สี่หกนะคะ หกแปดแปดหกนะคะทุกคนหก เอาหกหนึ่งสั้นพี่น้องหกแปดแปดหก บ่ได้จับให้พี่น้องกันก็แล้วกันนะทุกคนกันไปเลยทุกคนไม่ชอบก็ค่อยตัดทิ้งทุกคนต่อไปนี้ใจจะกันให้นะคะทุกคนค่ะไม่ชอบตัดทิ้งค่ะทุกคน <laughs> คู่ตัวเด่นนะคะเจ็ดหกหกเจ็ดพี่น้องคู่ที่ชอบนะคะวันนี้วัน เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะวันพุธเนาะทุกคนวันพุธนะคะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่สี่กับเก้านะคะวัน ไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะทุกคนวันพุธเรามาดูคู่เด่นแยกกับเลขเด่นประจำวันนะคะตัวเด่นอยู่ที่เจ็ดกับหกเด่นประจำวันอยู่ที่สี่กับเก้า เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมาให้จับให้ทั้งสองคู่นะคะหกสี่สี่หก หกเก้าเก้าหกนะคะทุกท่านขาประมาณนี้หกแปดคือคู่กันสถิติตัวเลขเมื่อวานนะคะ ห้าใจไม่ได้จับให้เนาะทุกคนเพราะว่าห้าเป็นหลักร้อยนะคะทุกท่านค่ะใจไม่ค่อยจับหลักร้อยให้เนาะทุกคนจับสถิตินะคะถ้าทุกคนชอบ ทุกคนก็ค่อยตามได้นะคะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางนะคะลาวสตาร์วันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกทุกท่านโชคดีนะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ